สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนนะครับมื้อนี้มา พบกับผมนะครับ แทรกเตอร์โอ๊ต มาเบิ่งบรรยากาศการทำงานตอนแลงนะครับ รีวิวไฟนำ หน้างาน 16,000 นะครับ คันนี้ท่อดังลั่นๆเลยนะครับ เอาบรรยากาศตอนแลงครับเอาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หน้างานก็จะประมาณนี้นะครับมื้อนี้ ลงเฮ็ดงานช่วงบ่ายวะประมาณบ่ายสอง จังได้ดุดจังได้ดันนะครับ เฮ็ดงานหน้า3งานนะครับ นั่นแหละอีกงานหนึ่งมองที่ผมเอาดินไปพ่นไว้ นี่ก็ งานหนึ่งเนื้อที่ก็สิอยู่ในราวๆ3ไร่ครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้ เกียรติ <laughs> ติดตามรับชมนะครับช่องของผมนะครับ จังไดก็ฝากเป็นกำลังใจนำเด้อครับ ช่องน้องใหม่นะครับ ช่อง YouTube แทรกเตอร์โอ๊ตนะครับ Facebook กับสนั่นจุมศรีมานะครับ ภาษาอังกฤษ TikTok กับเสียโอ๊ตนะครับ บรรยากาศตอนแรกก็สีมืดๆนี่นะครับ <laughs> M62 นะครับมื้อนี้มา2คันครับ แท็กเตอร์บอลกับมานำครับ มีช่วงหนึ่งที่ผมถ่ายคลิปเดียวนะครับเพราะว่าแท็กเตอร์บอล กับไปเฮ็ดงานของเจ้าของกันนะครับ ผมออกคันเดียวว่าช่วงหนึ่ง ตรงนี้ก็เลยได้มานำกันครับ M6240SUH นะครับปะทะ L5018SP ก็ มีพี่น้องนะครับขอกันเข้ามานะครับว่าไอ้ คลิปไอ้รีวิวผ่านรถนะครับ ยังบ่ทันลืมเด้อครับ <laughs> แค่ยังบ่ทันมีเวลานะครับสิอันนี้นะครับ บรรยากาศตอนแลงตอนนี้ก็เวลาสิเข้า6 โมงแลงแล้วบ่ M62 นะครับ ใบดันนะครับ ใบมีดดันดินนะครับ เงาทุกคันนะครับ <laughs> เงาทั้งสองคัน คันนี้ก็เงาคือกันนะครับ คันนี้ก็เงาคือกัน มีพี่น้องนะครับ เพิ่นถามเข้ามาว่าเฮ็ดจังไดครับ เสี่ยจังค่อยใบมีดจังค่อยสิเงาจังค่อยสิเหลื่อมเพิ่นว่าจั่งซี้ <laughs> ก็ต้องดันครับ <laughs> แบบที่ผมโพสต์อยู่ใน Facebook กันแหละ มี FC นะครับ ที่แอด Facebook ผมนะครับ เข้ามานะครับ ทยอยรับอยู่เด้อครับ <laughs> มีแต่ทีมงานรถไถกันล่ะ ทีมงานรถไถรถเกี่ยวคือกัน ผมก็ทยอยรับอยู่ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่ง L50 ก่อน จะค่อยมาเบิ่ง M62 ใกล้ๆ นะครับ ใบมีดนะครับ เงา มาเบิ่งชัดๆ เลยนะครับ การลากดินครับของแทรกเตอร์บอลนะครับ พอลั่นๆ เลยแหละ ไฟกระพริบ คันนั้นก็มีกันนะครับ คัน M62 คันนี้ก็มีคือกันครับ เพิ่นบ่เปิด ผมให้พ่อครับขึ้นครับ ผู้เฒ่าเนาะ เบิ่งกันใกล้ๆ ชัดๆ เลยครับ การลากดิน ใบเงาครับ คันนี้ก็ใบดันกับเงาคือกันครับ เหลื่อมทั้งสองคันแหละ เดี๋ยวผมจะถ่ายด้านหน้าให้เบิ่งครับ พุ้นนะ จังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดนะครับคำเว้าคำจานะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนำนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม มีสาระบ้าง <laughs> บ่มีสาระบ้าง พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ